สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับป้าทัย Japan อีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าทัยก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีปลูกมะเขือเทศของป้าทัยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของช่วงต้นหน้าร้อนเมื่อปลายเดือนเจ็ดนะคะป้าทัยเอามะเขือเทศสีดามาปลูกค่ะ วันนี้ก็จะมาแต่งกิ่งนะคะ ก็คือปลิดแขนงทิ้งค่ะ ถ้าแขนงเขาออกมาค่ะป้าทัยจะให้เหลือไว้ต้นเดียวนะคะ จะปลูกต้นเดียวค่ะเพราะว่าถ้าไม่เอาแขนงทิ้งเนี่ยต้นเขาก็จะแบะออกค่ะ ถ้ากิ่งเยอะไปต้นเขาก็จะไม่สูงค่ะ แต่ว่าออกลูกเยอะก็จริง แต่ว่าลูกเขาก็จะเล็กด้วยค่ะ เอ่อ ไอ้กิ่งข้างล่างเนี่ย แขนงข้างล่างเนี่ย ถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะเป็นโรคง่ายค่ะ จากนั้นเราก็เอาไม้ปักทำหลักให้ค่ะ ปักห่างต้นประมาณสักสิบเซนนะคะ การปลูกผักป้าทัยก็ขอออกตัวก่อนนะคะ เพื่อนๆว่าป้าทัยก็ไม่ได้มีความรู้มากมายไม่ได้เก่งในการปลูกผักสักเท่าไหร่ค่ะ แต่อาศัยที่ใจชอบค่ะ ป้าทัยก็ดูตามในหนังสือแล้วก็ดูลุงกับป้าข้างๆที่เขาปลูกก็ถามเขาค่ะ เอ่อ การปลูกมะเขือเทศแถวเดียวเราก็ใช้หลักมาปัก เอ่อ ห่างจากต้นมะเขือเทศสักสิบเซนค่ะ และใช้ เอ่อ หลักอีกอันนึงมาปักคู่ค่ะ แล้วก็เอาเชือกมัดข้างบน แต่ตอนนี้ป้าทัยยังไม่ได้ใช้เชือกมัดนะคะ ก็คือใช้หลักอีกอันนึงมาปักค้ำ แล้วก็เอาเชือกมัดไว้ข้างบนให้แข็งแรงค่ะ ปลูกแล้วก็ต้องมาดูบ่อยๆนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศเขาจะโตเร็วค่ะ เอ่อ ถ้ามีแขนงออกมาก็เราก็เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ เดี๋ยวป้าทัยจะมัดต้นมะเขือเทศไว้กับหลักนะคะ เวลามัดก็ เอ่อ มัดฝ้ายเชือกค่ะ เอ่อ แล้วก็อย่ามัดให้ตึงมากนะคะ มัดแค่พออยู่เวลาโดนลมเขาจะได้ไม่ล้มค่ะ ต้นมะเขือเทศลูกเล็กเนี่ยเราจะไว้สองกิ่งหรือว่ากิ่งเดียวก็ได้นะคะ ถ้าปลูกทีก็ไว้กิ่งเดียวก็ได้ค่ะ แต่ส่วนมากตอนแรกๆป้าทัยจะตั้งใจไว้ต้นเดียวหรือว่ากิ่งเดียวค่ะ แต่พอแตกเยอะๆ พอเราไม่ได้มาดูหลายวันเนี่ย กิ่งเขาก็จะใหญ่ทีนี้ก็จะตัดทิ้งไม่ค่อยลงก็จะไว้สองกิ่งบ้างสามกิ่งบ้างค่ะ ถ้าเราไม่มัดเขาไว้กับหลักเวลาโดนพายุหรือว่าโดนลมแรงๆต้นเขาก็จะล้มค่ะ ผูกไว้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ หาเชือกที่แบบว่าผูกแล้วไม่ช้ำค่ะ เชือกกลมๆหน่อยค่ะ จะได้ไม่บาดต้นค่ะ ในขณะที่ผูกกิ่งถ้าเจอแขนงก็ปลิดทิ้งไปเลยค่ะ การปลูกผักป้าไทยก็ขอออกตัวก่อนนะคะเพื่อนๆว่าป้าไทยก็ไม่ได้เก่งค่ะป้าไทยก็ดูตามในหนังสือแล้วก็ลุงลุงป้าป้าที่เขาปลูกข้างข้างสวนป้าไทยนี่เขาก็คอยสอนค่ะ ป้าไทยก็ปลูกตามตามเขาไปค่ะ มะเขือเทศนี่ป้าไทยก็ปลูกมาได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะป้าไทยก็จะใส่ปุ๋ยหน่อยนะคะใบเขาแผ่มาถึงไหนแล้วก็ใส่ปุ๋ยแค่ตรงนั้นค่ะไม่ต้องใส่ถึงโคนค่ะ ใส่เสร็จแล้วก็เอาจอบสับๆพรวนดินให้เขาหน่อยค่ะ มะเขือเทศนี่เขาไม่ค่อยชอบน้ำนะคะเพื่อนๆเราก็ไม่ต้องรดน้ำเยอะค่ะเราก็รอให้หน้าดินแห้งแล้วก็รดค่ะ แต่จริงๆแล้วก็ต้องทำหลังคาให้เขาด้วยนะคะแต่มันทำยากค่ะป้าไทยทำไม่เป็นแล้วก็เอ่อเสียค่าใช้จ่ายแพงด้วยค่ะป้าไทยก็เลยไม่ทำก็เอาเท่าที่เอาได้ค่ะ คลิปนี้ก็ถ่ายหลายตอนหลายเวลานะคะเพื่อนๆนี่ป้าไทยมาอีกทีก็มะเขือเทศเขาเป็นลูกแล้วค่ะแล้วก็แขนงก็ใหญ่แล้วด้วยค่ะต้องใช้กรรไกรตัดค่ะ หักไม่ออกแล้วค่ะเพื่อนๆ ป้าไทยก็จะเอาไว้แค่กิ่งหรือว่าสองกิ่งแค่นั้นค่ะเพราะว่าถ้าหลายกิ่งมันก็ไม่โตค่ะเพื่อนๆและต้นเขาก็จะไม่สูงลูกก็เล็กด้วยค่ะ จริงๆก็เสียดายเหมือนกันนะคะไม่ค่อยอยากตัดเท่าไหร่ค่ะแต่ก็มันดูรกด้วยค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ก็ต้องคอยลุ้นด้วยนะคะเพื่อนๆว่าเขาจะสุกแดงทันก่อนพายุมาไหมเพราะว่าถ้าพายุมาเนี่ยลูกที่แดงๆเขาก็จะแตกหมดค่ะ แล้วป้าไทยก็ไม่มีหลังคาด้วยค่ะ ต้นต้นนี้ก็รากงอกแล้วค่ะตัดออกมาแขนงรากงอกเอาไปปลูกได้นะคะแต่ว่าป้าไทยไม่มีที่แล้วค่ะ พอต้นเขาเลื้อยขึ้นสูงเราก็ผูกให้เขาเรื่อยๆค่ะผูกให้เขาเลื้อยตามไม้ค่ะ แต่ถ้าอยากให้เขาหยุดโตตรงไหนก็ให้ตัดยอดทิ้งไปเลยค่ะ ที่ญี่ปุ่นก็พายุเยอะค่ะเพื่อนๆลมก็แรงค่ะแต่ละปีมะเขือเทศก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะของป้าไทยนะคะเพราะว่าของป้าไทยไม่มีหลังคาเหมือนของคนอื่นเขาค่ะ เมื่อกี้รกเกินป้าไทยก็เลยตัดให้เหลือกิ่งเดียวหมดเลยค่ะ ลูกจะได้โตๆค่ะ ท่อนนี้ก็จะเป็นหลังจากแต่งกิ่งอาทิตย์หนึ่งนะคะเพื่อนๆก็เป็นลูกเยอะขึ้นค่ะแล้วก็ลูกก็เริ่มโตแล้วด้วยค่ะ แต่จะรอดพายุไปได้ไหมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันอีกทีนะคะ หลังจากนั้นมะเขือเทศเขาก็โตแล้วก็ป้าไทยก็เก็บไปสองรอบแล้วค่ะ ลูกใหญ่ด้วยค่ะ และนี่ก็คือสภาพหลังจากที่โดนพายุมาค่ะ พายุมาแล้วก็ฝนตกติดกันสองอาทิตย์เลยค่ะ ตกทุกวันสองอาทิตย์สภาพเป็นสภาพแบบนี้เลยค่ะ มะเขือเทศ ทั้งเป็นโรคทั้งเน่าทั้งแตกหมดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นมะเขือเทศที่ป้าไทยตั้งใจปลูกและตั้งใจดูแลที่สุดนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นสภาพนี้ค่ะ ก็น่าเสียดายนี่นี่แตกทุกลูกเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ที่แดงๆสวยๆนี่ถ้าจับดูแล้วมีน้ำออกนะคะ ทุกปีสวนข้างๆเขาก็จะทำหลังคาพลาสติกค่ะ แต่ป้าไทยก็ทำไม่เป็นด้วยค่ะ ก็เลยปล่อยแบบนี้ค่ะทุกปี ก็เอ่อก็จะได้กินบ้าง ไม่ได้กินบ้างทิ้งบ้างแบบนี้ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะเนี่ย เด็กแตกๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่มีเท่าตรงนี้นะคะ มะเขือเทศก็ยังมีอีกสองแปลงค่ะ นี่ก็พอเก็บที่เหลือได้บ้างค่ะ แต่ก็น่าเสียดายค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ต้องทำใจค่ะ ในเมื่อเป็นสภาพแบบนี้ค่ะ และนี่ก็คือปัญหามะเขือเทศของป้าไทยในแต่ละปีค่ะ สำหรับวันนี้ป้าไทยก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ